คลิปนี้สนับสนุนโดย Baby Billy แอปตั้งครรภ์เลี้ยงลูกอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้
นี่พลอยมาตอนกลางวันนะคะ มันก็อาจจะสว่างสว่างไปสักนิดนึง แต่ว่าจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ คือ Christmas market ที่นี่มันก็คือตลาดนัดบ้านเราแหละทุกคน แค่ว่ามันจัดช่วงคริสต์มาสนะคะ นี่ แล้วของก็คือมีคนมาเปิดร้านขายของอะไรอย่างเงี้ยทั่วเลยตามทางอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้ที่พลอยออกมามันประมาณบ่ายๆ มันก็เลยอาจจะดูสว่างอะไรเงี้ย แต่ตอนกลางคืนมันติดไฟปุ๊บแล้วก็จะน่ารักมากเลยทุกคน
แวบให้ดูบรรยากาศตอนกลางคืนนิดนึงว่าไฟมันน่ารักมาก ถ้าใครอยากได้บรรยากาศ Christmas market นะคะ จะต้องมาหลังจากจบฮาโลวีนแล้ว เขาก็จะเริ่มจัด Christmas market กัน แล้วก็ถ้าอยากได้แบบมืดๆนิดนึงก็ต้องมาหลังห้าโมงเย็นค่ะ แต่ว่าอากาศมันก็จะเย็นมากแบบต่ำกว่าสิบหรือสูงสุดก็ประมาณสิบอะช่วงเนี้ยพลอยก็เลยมาเที่ยวตอนกลางวันเป็นหลัก เพราะว่ามากับแชรินด้วยเดี๋ยวเขาจะไม่สบาย
ตอนนี้คือคนเยอะมาก นี่คาบอดนะคะ ที่เป็นที่ช้อปปิ้ง คนเยอะมากๆใช่นี่ตลาดก็จะอยู่ตรงนี้เส้นนี้หมดเลย นี่เหมือนงานวัดบ้านเราไหมทุกคน อันนี้นะคะ เมื่อกี้ไปดูราคามา สี่ปอนด์ทุกคน สี่ห้ายี่สิบครั้งละสองร้อย ถ้างานวัดที่บ้านเราครั้งละสี่สิบบาทว่ายี่สิบบาทสี่สิบบาทเอง เห็นอยู่คน เดี๋ยวมากิน รอให้หิวก่อน เดี๋ยวนี้เริ่มมีร้านอาหารเอเชียมาออกบูธกันบ้างแล้วนะคะเนี่ย ราคาก็จะตามนี้เลย Oh my god อันนี้คือช็อกโกแลตทุกคน น่ากินมาก น่าลองอ่ะ ตอนนี้พี่ริชาร์ดกำลังจะไปส่อง cookie dough นะคะ คนเยอะอยู่ เป็นไงอะ เหมือนจะ เป็นวัฟเฟิลแล้วก็คุกกี้ที่แบบราดได้อะทุกคน อ่ะมันก็จะมีของแบบน่ารักน่ารักของ handmade อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฝรั่งเขานิยม handmade มากเลย อันนี้คล้ายๆมะม่วงอะไรนะ ผลไม้ดองบ้านเราป่ะ เหมือนผลไม้ดองบ้านเรามาก
มากล่องสุ่ม
ใช่ทุกคน มีร้านกล่องสุ่มด้วยนะ
ไม่น่าเชื่อ
Christmas Market ของ Bristol เนี่ยก็จะเล็กๆ พอให้เดินเล่นเพลินๆ หาอะไรกินนิดหน่อย แต่ถ้าอยากไปดู Christmas Market ที่ใหญ่ๆ เนี่ยพลอยก็แนะนำไปเบอร์มิงแฮมเนี่ยค่ะ มันจะเป็น Christmas Market แบบแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมัน มันก็จะใหญ่มากๆ แล้วก็ถ้าอยากไปเมืองที่ดูน่ารักน่ารักเนี่ย แนะนำเป็น Christmas Market ที่เอดินบะระก็จะจะมีบรรยากาศแบบโรแมนติกมากๆ แบบน่ารักสุดๆ เดินเล่นฟินมากๆเลยที่นั่น
<laughs> อันนี้ร้าน Yorkshire Pudding นะคะ feel แบบ Sunday roast
ไม่เข้าใจว่าคิดได้ไงมันเป็นเหมือนขนมปังทอดแล้วก็ราดอะไร
แต่เขาชอบกินกันนะ
เหมือนปลาต้องโกราดตัวตัวเนื้ออย่างเงี้ย
<laughs> แต่เขาชอบกินกันนะ มีแต่คนสนใจเนี่ย
กินหน้าหนาวละมั้งเนาะ
ใช่ กินหนาวหนาว เนี่ยมันจะเป็นเป็นแป้งใช่ไหม
เป็น pulled pork ปะ
เป็นแป้งแล้วก็มีซอส มีอะไรต่างๆ แล้วก็มีเนื้อโปะ นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มแบบมีขาย hot chocolate แล้วก็มีขายพวกไวน์อุ่นอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคนเห็นปะบรรยากาศคนเยอะมากๆ นี่ ก็จะเป็น feel แบบลานเบียร์ค่ะ เหมือนลานเบียร์บ้านเรา วันอากาศดีๆนะ จะมานั่งกินเบียร์กันตรงเนี้ยตั้งแต่กลางวันเลย นี่ก็เพิ่งแบบบ่ายเองทุกคน เขาก็จะมานั่งซื้อฮอทดอกซื้อชูโรสมานั่งกินกัน แล้วก็มีเบียร์มี hot chocolate อะไรพวกเนี้ยค่ะ แล้วแต่เราเลย
The Bible says, taste And see that the Lord is
ไส้กรอก
If you taste Jesus, come to Jesus today, and I can tell you, you will feel
sausage ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ เป็น traditional German <laughs> อันนี้เคยมากินแล้วอร่อยมาก เพราะมันจะเป็นไส้กรอกเยอรมันมันจะกรอบๆอะทุกคน มันก็จะแบบอร่อยกว่าไส้กรอกอังกฤษ เพราะไม่ชอบไส้กรอกอังกฤษนะ ไส้กรอกอังกฤษไม่ค่อยอร่อย <laughs> เลยเลยรอรอไส้กรอกเยอรมัน ไปใส่ซอสก่อนไป เดี๋ยวเหลือมายองเนสอีกอย่างหนึ่งแล้วใส่ซอส เรียบร้อย <laughs> ฮอทดอกทุกซอสของเรา มาชิม ให้หนูกินเลยเหรอ
เออ เอาเหยียบที่หกไปอีก
อุ้ย
ถ้าจะกินต้องบอกเขาว่าให้เขาอุ่นอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางทีมันไม่ร้อนเนี่ยร้อนอร่อยมากเลย
ครั้งที่แล้วมาแล้วเขาหยิบอันที่มันไม่ค่อยร้อน แต่ว่าวันนี้ร้อนและอร่อย แล้วที่พลอยสั่งนะคะ มันคืออันแรกสุดเป็น traditional one มันจะมีหลายอันมากเลยเนี่ย นี่ อันนี้คือที่พลอยสั่งนะคะ เป็น traditional German pork sausage แล้วมันก็จะมีหลายอันอันนี้เป็นมีเบคอนข้างในอย่างเงี้ย มีชีส เนี่ยตามนี้เลยทุกคน ตอนนี้แชรินยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ออกมาข้างนอกก็ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น ในแอปบอกว่าเขาจะเริ่มจำหน้าพ่อแม่ได้แล้ว ตอนอายุสามเดือน ดีมากเลยอะคือแบบแอปมันก็บอกหมดว่า ตอนนี้เขาจะพัฒนาการเป็นอะไรยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ต้องทำตัวยังไง คุณพ่อต้องทำตัวยังไงนะ ช่วยได้เยอะเลยอะ
ข้อดีของแอป Baby Billy เนี่ยสำหรับพลอยนะ คือมันครบจบในแอปเดียวมากๆเลย คือเหมาะสำหรับคุณแม่มือใหม่อย่างเรามาก เพราะว่าเราก็จะมีการวิตกกังวลอยากหาข้อมูลอะไรต่างๆ ทุกอย่างมันก็จะอยู่ในแอปเนี้ยว่าแบบลูกเราตอนวัยเนี้ยคนอื่นเขาเป็นยังไงกัน เบบีคนอื่นที่เขาสามเดือนเหมือนกับแชรินตอนเนี้ยเขากำลังทำอะไรกันบ้าง เขาเป็นยังไงบ้าง ต้องมีอะไรที่ต้องระวังไหมก็หาอ่านจากบทความในแอปได้เลย แล้วพลอยก็สามารถจดพัฒนาการของแชรินได้ใน Diary แล้วในฟังก์ชัน Diary เนี่ยเราสามารถเซฟเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็ปริ้นออกมาไว้อ่านนอกแอปได้ด้วย ฟังก์ชันที่ไว้จดบันทึกน้ำหนักตัวเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะทุกคน เพราะว่ายิ่งเด็กแรกเกิดเนี่ยคุณหมอเขาก็จะดูจากน้ำหนักตัวว่าโอเคไหม เวลาตอนแรกเนี่ยที่พลอยกังวลว่าให้นมพอไหม น้ำนมเราเยอะไปน้อยไป ลูกกินพอไหม ก็จะเช็คจากน้ำหนักตัวลูกเป็นหลักเนี่ยแหละ พอเห็นว่าน้ำหนักลูกปกติ เราก็สบายใจไม่เครียด ในแอป Baby Billy เนี่ยเรายังสามารถโพสต์ถามแม่ๆคนอื่น ในบางเรื่องที่เราไม่รู้จะถามใคร หรือบางทีมันก็แอบเขินที่จะถามคนใกล้ตัวอย่างแบบสมมุติอย่างเช่นแบบเนี้ยใครมีปัญหาหัวนมสั้นไหมคะ เราก็คือแบบบางทีอาจจะเขินที่จะถามคนอื่น ก็มาคุยกันในแอปอย่างนี้ก็ได้ ก็จะมีคนมาคอยถามตอบกันในแอปอะค่ะ เราด้วยความที่ตัว character เจ้าหนูน้อยบิลลี่เนี่ยมันน่ารัก แล้วตัวแอปก็สีสันน่ารักมาก ทำให้เวลาที่แบบเหนื่อยๆจากการทำงานเลี้ยงลูกมา มาเปิดแอปแทนที่เหมือนเราจำเป็นการหาข้อมูลเป็นการแบบเขียนบันทึกปกติ กลายเป็นว่าเวลาเปิดแอปใช้เนี่ยเราได้ enjoy กับการอ่านบทความต่างๆ แล้วก็อ่านบันทึกของเราส่วนตัว ใครที่อยากลองใช้เนี่ยแอป Baby Billy สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีผ่านทาง App Store แล้วก็ Google Play Store ได้ค่ะ
คนเยอะมากๆ ไปตรงไหนก็มีแต่คน เต็มเลย นี่เราก็เดินมาจนมันค่ำแล้วนะคะ เราสังเกตว่าคนแบบแน่นมากมาทุกที่เลย คึกคักมากๆ คือคริสต์มาสเป็นอะไรที่ทำให้บรรยากาศช่วงหน้าหนาวคือดีมากๆ ไม่อย่างนั้นนะ มันจะเงียบมากเลยทุกคน เพราะว่าถ้ามันมืดมืดหนาวๆเงี้ย แต่ไม่มีไฟอ่ะ ทุกคนคิดดู มันจะเหงามากๆเลย
ไว้ถ้าที่อังกฤษมีเทศกาลอะไรสนุกๆ หรือมีอะไรน่าสนใจ พลอยจะอัดคลิปมาให้ทุกคนได้ดูอีกนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ถ่ายกับแบบนี้หน่อย ไม่รู้เรื่องเลย จะหิวแล้วอะสิ นี่ต้นคริสต์มาส หนูแชรินได้แต่ดูไฟเนาะเด็กคนอื่นเขามาเล่นกันใหญ่เลยเดี๋ยวไว้ปีหน้ามามีพามาใหม่นะ ดูสิเขาเล่นกันสนุกเลย พาแชรินมาดูไฟสิว่าแชรินจะรู้สึกยังไง โอ้ อ้าปากค้างเลยเปล่า อ้าปากค้างเลยป่ะ